เราจะมาตามดูบุกปลูกด้วยหัวเดือนสิงหาคมนะคะ นี่คือเราปลูกเดือนสิงหาคม ต้นเดือนนะคะ เราปลูกต้นเดือน เราปลูกด้วยหัวต้นเดือนสิงหาคม ปกติบุกเขาจะปลูกกันเดือนมีนาเมษาเนาะปลูกด้วยหัวมีนาเมษา แต่นี่เราทดลองปลูก คนอีสานก็ว่ามันหลาแล้วเนาะแต่เขาจะปลูกพิสูจน์ ปลูกตอนเดือนสิงหา ปกติเพื่อนๆเขาก็จะเริ่มลงหัวแล้วนะคะ สิงหากันยา เดือนนี้เดือนกันยานะคะ ปกติเดือนกันยาก็จะเริ่มเริ่ม เริ่มมีหัวในดินแล้วนะคะ เริ่มสร้างหัวใหม่ เริ่มจะแก่แล้ว ตุลานี่ก็ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่ก็คือแก่ทิ้งตัว เก็บกู้หัวได้ แต่นี่เราเพิ่งปลูกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เขานะคะ เราอยากรู้เขาว่าเราปลูกเดือนต้นเดือนสิงหาเนี่ย เขาจะลงหัว เขาจะทิ้งตัวพร้อมเพื่อนไหม หรือเขาจะมีหน่อมียอดให้เรากินไปเรื่อยๆ เรามาติดตามดูชีวิตบุกตอนปลูกเดือนสิงหาดูนะคะกำลังถอดยอดอย่างงามเลยนะคะ เราพิสูจน์ด้วยกันกำลังออกใบออกยอดอย่างงาม แต่ละกอนี้มีหน่อเยอะนะ เราปลูกเป็นหัวเลยนะคะ เราเอาเป็นหัวลงเลย เราไม่ได้ผ่าหัวนะคะ เราปลูกขุมละหัว เขาจะแตกมาหลายหน่อมาก แตกหลายต้นหลายหน่อ เราปลูกขุมละหัว เขาจะแตกยอดแตกกอออกมา เราอยากรู้ว่าเขาจะเจริญเติบโต เป็นลำต้นให้เรากินไปนานแค่ไหนเรามาดูเรื่อยๆนะ แล้วเขาจะลงหัวเดือนไหนนะคะ เพราะเราปลูกเดือนสิงหานะ ต้นเดือนสิงหานะคะ หนึ่งเดือนผ่านไปเนาะ นี่ก็เดือนกันยาแล้วนะคะ วันที่สี่เดือนกันยาแล้วเนาะ เราจะพิสูจน์ดูว่าเขาจะเป็นต้นให้เรากินไปนานแค่ไหน ออกต้นออกลำต้นนะ ปลูกด้วยหัวขุมละหัวนะคะ แตกออกมาบางอันก็สองสามหน่อนะกอนั้นจะมีสี่ห้าหน่อนะคะ ขุมละหัวละหัวแล้วเราก็รดน้ำเขานะคะ มาดูด้วยการเป็นความรู้นะคะ ปกติ ปกติธรรมชาติของบุกเลย เขาปลูกด้วยหัว เขาจะปลูกเดือนมีนา ฝังไว้เมษา เริ่มออกหน่อนะคะ พฤษภานี้ออกเยอะออกต้นยาวให้กินนะคะ แต่นี่คือเราพิสูจน์ปลูกด้วยหัวเดือนสิงหา มาติดตามดูกันนะคะ ว่าเขาจะทิ้งตัวพร้อมเพื่อนไหม เพื่อนนี้คือเตรียมตัวทิ้งตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกก่อนนี้คือเริ่มบางบางบางต้นทิ้งตัวแล้ว ลงหัวเนาะ บางต้นก็ยังไม่ลงยังไม่ทิ้งตัว บางต้นก็ ต้นอ่อนรุ่นที่สามกำลังขึ้นนะคะ เขาจะออกสามรุ่นสี่รุ่นนะ ถ้าเราปลูก รุ่นแรกคือเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย เราตัดกินนะ ต่อมาเขาก็จะแทงยอดใหม่เป็นรุ่นที่สอง ถัดมาถ้าเราตัดอีกก็รุ่นที่สามถึงเราไม่ตัดเขาก็จะแทงขึ้นเป็นรุ่นที่สามที่สี่นะคะ หนึ่งกอเขาจะแทงยอด ประมาณสี่ครั้งนะคะสี่ห้าครั้งนะ เราก็อย่าไปตัดเขากินทุกครั้งนะคะ ถ้าขึ้นเมื่อไหร่ตัดกินขึ้นเมื่อไหร่ตัดกิน หัวเขาก็จะรีบลงเล็กลงนะคะ จะไม่โตเนาะ เราควรแต่ละกอเราควรตัดกินแค่กอละสองครั้งนะคะ แล้วเราก็ทิ้งให้เขา เป็นใบสังเคราะห์แสงไปเลี้ยงหัว ไม่ใช่ว่าขึ้นเมื่อไหร่ตัดกินขึ้นเมื่อไหร่ตัดกินนี้ มันก็ จะหัวเล็กลงไปนะคะ แล้วก็จะเหี่ยวหัวเล็ก แล้วเขาจะลงหัวไม่ปีปีหลังมาก็จะไม่ใหญ่นะคะ แต่ละกอถ้าถ้าอยากให้ดีนะคะ เราปลูกแล้วเนี่ย แต่ละกอเราควรตัดไปกินปีละแค่สองหน่อนะคะ เราปลูกหลายกอแล้วก็คะคะกินกอนี้กอนั้นนะคะ แต่แต่ละกอควรตัดไปทิ้งแค่ ตัดไปกินแค่สองครั้งนะคะ นอกนั้นเราก็จะ ปล่อยให้ใบเขาเลี้ยงหัว แล้วหัวเขาก็จะใหญ่จะโตนะคะ เราจะต้องมาศึกษาชีวิตบุกด้วยกันค่ะ เพราะว่าที่นี่เราก็เพิ่งจะศึกษาจริงๆจังๆนะคะ แต่ก่อนเราไม่เคยสนใจศึกษาหรอก เราปลูก เราปลูกทิ้งไว้ครั้งเดียวเลยอ่ะ ปลูกทิ้งไว้ครั้งเดียว พอเดือน เมษาแทงหน่อพฤษภาขึ้นต้นขึ้นหน่อ เขาจะมีลูกข้างต้นแล้วเราก็จะไปขุดลูกข้างต้นขยายพันธุ์ไปเต็มทุ่ง เต็มป่าเรานะคะ เราปลูกมาสี่ปีนี้นะคะ เราขยันขยัน แค่ลูกเขาไป ไป ไปขยายพันธุ์น่ะ บุกเป็น พืชที่ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ พอเขาออกลูกออกหน่อมา เราจะขุดลูกเขาไป ปลูกที่อื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยไม่เคยศึกษาเขาจริงๆ แต่เรารู้ว่าพอมีลูกออกมาเรากิ้มปลูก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 ไปเรื่อยอ่ะ จะขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วต้นแม่เขาก็ใหญ่นะคะ ถ้าทำแบบถ้าทำสูตรแบบสวนของเราฟาร์มของเราเนี่ย ต้นแม่เขาจะใหญ่มาก ใหญ่ท่วมหัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ต้นเดียวเดียวเดียวต้นเดียวเลยนะคะ เราจะเอาลูกเขาข้างๆออกให้หมดออกมา เขาออกเกิดมาต้นไหนเราก็แค่แค่ค่อยๆแค่เอาไปปลูก เขาเหลืออยู่ต้นเดียวเขาจะต้นใหญ่มาก ลำใหญ่ต้นใหญ่สูงท่วมหัวนะคะ แล้วเราก็จะได้ขยายพันธุ์ได้เยอะมากนะเราเราจะไม่ทิ้งให้เขาเป็นกอนะ เราจะไม่ทิ้งให้เขาเป็นกอแบบต้นเล็กต้นฝอยนะ เราจะค่อยๆขุดต้นเล็กออกไปปลูกเรื่อยๆอ่ะ แล้วเราได้ผลสำเร็จตรงที่ว่าเราใช้เวลาสี่ปี เราขยายพันธุ์ได้เยอะมากนะคะ เต็มทุ่งเต็มป่าโคกหนองนาเราเลยนะคะ เราได้มาที่แรกไม่เยอะนะคะ เราซื้อมาจากคนแก่สามร้อยเงินนะ เราไม่ได้เยอะนะคะ แล้วเราก็มาค่อยๆขยายพันธุ์ออกเอาเองนะคะ ค่อยๆเอาลูกข้างๆ อย่างอย่างนี้เราปลูกด้วยหัวใช่ไหม นี่คือลูกเขานะคะ นี่คือลูก ถ้าเราจะขยายพันธุ์นี้คือให้ให้เขาโตขึ้นมาแข็งแรงก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆขุดหัว ไม่ใช่สิ ขุดเอาต้นลูกเขาอะ เราจะค่อยๆแซะเอาต้นลูกเขา ไปปลูกที่อื่น แล้วเราจะเหลือต้นแม่เขาต้นเดียวเดียวเดียว ปีหลังมาเขาจะหัวใหญ่ต้นใหญ่นะคะ ต้นแม่เขาจะต้นใหญ่ปีปีหลังมามีลูกออกมาอีก เราก็จะแคะเอาลูกอีก <laughs> เราจะขุดเอาลูกเขาออกทุกครั้งที่เขาออกลูกมานะ เราปลูกได้เยอะมากนะคะ เราแค่เอาลูกเขาข้างๆต้นแม่ปลูกทุกปีทุกปีเราก็ได้เยอะนะคะ นี่คือประสบการณ์จริงของเราที่ปลูกบุกนะคะ ก็เอามาคุยให้เพื่อนๆฟังมาคุยให้คนที่อยากรู้ชีวิตบุกในสวนเราฟังนะคะ ถ้าเราปลูกได้หัว เราไม่ผ่าไม่ไม่สับไม่ผ่า เราจะได้หน่อใหญ่มาก แล้วเราก็จะได้ลูกเขาข้างๆ แต่ถ้าเราสับเป็นหลายๆชิ้นเราก็จะได้ได้หลายต้นมาก แต่มันจะไม่ต้นใหญ่แบบเป็นลำต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้ต้นใหญ่ เราจะมีลูก เราจะขยายพันธุ์ด้วยลูกเขานะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ พามาดูบุกปลูกด้วยหัวเดือนสิงหาคมนะคะ